ที่ ผมได้ย้ายมาอยู่ภูมิใจไทย ก็เป็นไปตามที่ผมประกาศไว้ ผมเคยประกาศไว้นะว่า มีสาธิต ไม่มีสมชาย สุดท้ายผมบอกให้รอคำตอบวันหลังวันที่สิบแปด ตุลาคม นั่นหมายถึงว่าเป็นการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคคนใหม่ ผมก็ สนับสนุนคุณอภิสิทธิ์นะให้เป็นหัวหน้าพรรค ก็บอก ทีมงานสมาชิกกรรมการสาขาว่า บอกช่วย สนับสนุนคุณอภิสิทธิ์ด้วย เพราะก็เป็นคนดี นะแล้วก็ กลับมาพรรคเที่ยวนี้คนที่เหมาะสมในสถานการณ์อย่างนี้ของประชาธิปัตย์ ผมก็มองว่าคือคุณอภิสิทธิ์คนเดียว ก็สุดท้ายก็ไม่มีคู่แข่งนะไม่มีคู่แข่งอภิสิทธิ์ก็ได้เป็นหัวหน้าพรรค แต่ผมบอกไปว่า เมื่อเลือกหัวหน้าพรรควันที่สิบแปดหลังวันที่แปดแล้วเนี่ย ถ้ามีสาธิตจะไม่มีสมชาย ปรากฏว่าทางพรรคเลือกคุณสาธิต เป็นรองหัวหน้าพรรค ดูแลภารกิจทางการเมือง นะเมื่อมีสาธิตผมก็ต้องรักษาสัญญา ต้องรักษาสัญญาว่าไม่มีสมชาย ทั้งๆที่เรานี่อยู่ประชาธิปัตย์มาสามสิบกว่าปีนะ อยู่กับพรรคมานานนมมีความผูกพัน มีความเกี่ยวดองผูกพัน อยู่ภายใต้ร่มเงาของท่านชวนมาตลอด แล้วก็ช่วยเหลือดูแลพรรค เที่ยวที่แล้วเลือกตั้งเนี่ย ไม่มีผม ประชาธิปัตย์ตั้งสูญพันธุ์ไปแล้วที่พูดจริงๆสูญพันธุ์ไปแล้ว เพราะบางหน่วยในเขตอำเภอเมืองได้คะแนนเดียว ในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งผมไม่ใช่พูดเล่นได้คะแนนเดียวไปดูดิ ได้คะแนนเดียว นั่นหมายถึงสะท้อนให้เห็นว่าความเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่มันเกิดขึ้นในจังหวัดตรัง แต่ผมยังต้านอยู่ ยังเอาอยู่สองเขต เพราะงั้นผมต้องออกจากพรรคมาเพื่อไปสู่ พรรคภูมิใจไทยผมบอกว่าผมไม่ได้ทิ้งพรรคนะ แต่เที่ยวนี้พรรคทิ้งผม ถ้าพรรคไม่ทิ้งผมพรรคต้องไม่เอาสาธิต ต้องเอาผมไว้แต่เมื่อพรรคเลือกสาธิตเนี่ยผมต้องออก เพราะว่าคำพูดเป็นนายเรา เมื่อเราพูดไปแล้วเรารักษาคำพูด ผมเลยต้องเดินออกจากพรรคประชาธิปัตย์ทั้งน้ำตา ทั้งทั้งที่เราปลูกพันมานานแต่วันนี้จำเป็นต้องเดินแล้วก็ต้องเปลี่ยนสี ในทางการเมือง ฮะ
ร่วมกันนะ
เพราะกระแสก็ดี ต้องยอมรับว่าช่วงนี้หนึ่งก็เป็นรัฐบาล สองกระแสภาคใต้ก็ดีมาก โดยมีคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรองหัวหน้าพรรคดูแลอยู่ ประสานงานทุกคนทุกฝ่ายได้ดีมาก ผมติดตามดูแลการทำงานเขาเนี่ยผมมั่นใจว่า เขาได้มากกว่าเดิม นะได้มากกว่าเดิมที่เขาไป คุยไว้ว่าอาจจะถึงสามสิบผมว่าเป็นไปได้นะ เพราะว่าผม เห็นชุมพรก็ดีสุราษฎร์ก็ดี นครนี่สงขลานี่ก็ทยอยเข้ากันมาสตูลสตูลและก็กระบี่ไม่ต้องพูดนี่ก็ก็ได้มานานแล้ว นะโดยเฉพาะในฝั่งอันดามันก็เหลือตรังที่เป็นหลักๆอยู่ เพราะเที่ยวนี้เราทั้งสี่คนในในตรังทั้งคุณทวีสุรบาล แล้วก็นายกเอก เอกพล ณ พัทลุงหลานกำนันนง และทางพวกเราอีกสองเขตเนี่ย ผนึกกำลัง เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มเป็นก้อนผมคิดว่า สถานการณ์น่าจะดี
ครับที่ต้องย้ายพรรคมามาอยู่กับพรรคภูมิใจไทย
ก็เขาเนี่ยเหตุผลที่ผมบอกไปเนี่ย
ครับ
ผมบอกว่าผมไม่ได้ทิ้งพรรคแต่พรรคทิ้งผม
ครับ
นะเพราะว่าเมื่อคุณเลือกสาธิตก็ถือว่าคุณทิ้งผม
ครับ
ผมจะเป็นต้นเดินออกทั้งน้ำตาจากพรรค เพื่อมาทำ สู้ศึกการเลือกตั้งครั้งใหม่ภายใต้สีเสื้อใหม่ นะอันนี้เป็นความจำเป็นที่เราหลีกหนีไม่พ้น นะครับจริงๆคุณสาธิตก็ลาออกจากพรรคไปแล้วนะ จากประชาธิปัตย์ นะหลายคนก็ลาออกไปแล้วแล้วก็กลับกันมาใหม่ ผมก็เลยบอกว่าช่วงนั้นน่ะ มันเป็นขั้วอำนาจของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนกลุ่มหน้าในพรรค พวกนี้รู้ว่าไม่มีอำนาจพรรคก็ลาออกกันหมด
ครับ
นะพอคุณอภิสิทธิ์อภิสิทธิ์กลับมาก็มากันหมดอีก แต่ว่า บุคคลเหล่านั้นก็สู้ศึกเลือกตั้งครั้งที่แล้วก็สอบตกหมด
ครับ
น้อยคนที่ได้มาสอบตกหมดแล้วก็โยกกันมาใหม่ นะ
เลือกตั้งคราวหน้า
ก็ก็ ท่านนายกแกก็พูดหลายประเด็นนะหัวหน้าพรรคก็พูดหลายประเด็นบอกว่าเขา ไม่นึกว่าไม่นึกไม่ฝันว่าภาคใต้จะมีสสของภูมิใจไทย ดังนั้นปรากฏว่าปีที่แล้วก็ได้มาแปดคน เขาอยากจะเพิ่ม
ครับ
อยากจะเพิ่มทีนี้ พออยากจะเพิ่มมันตรงกับกระแสของประชาธิปัตย์เขาดาวลง นะเขาก็เลยมันก็เหมือนมดตัวหนึ่งไต่ขึ้น มดอีกตัวหนึ่งมันไต่ลง
ครับ
นะผมคิดว่าเป็นโอกาสเป็นไปได้ถึงสามสิบตามที่เขาคุยไว้
ในพื้นที่ภาคใต้
พื้นที่ภาคใต้
อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็คือคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ย
ฮะ
ตอนตอนนี้ได้มีการพูดคุยกันหรือไม่ยังไงว่าจะอยู่พรรคไหน
มีมีโทรศัพท์คุยกันมั่งนะแต่ว่ายังไม่ชัดเจน นะยังไม่ชัดเจน ก็ที่รู้ข่าววงในมา
ครับ
แกอาจรวบรวมน้องๆได้สักกี่คนไม่แน่ผมไม่แน่ใจ อาจจะ ถ้าไม่ไปกล้าทำก็ ไปภูมิใจไทย
ครับ
มีสองพรรค
ค่อนข้างจะชัดเจนตรงนี้อยู่
นะ น่าจะสองพรรคนี้แหละไม่มีพรรคอื่นแล้ว
ครับ
นะกำลังเขากำลังประสานงานคุยกันอยู่
ครับ
ครับ
หลังจากที่คุณสมชายย้ายมาภูมิใจไทยนี่คุณชวนหลีกภัยในฐานะที่เป็น ผู้บังคับบัญชาเก่าเราแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรค
นะ
ของประชาธิปัตย์ได้มาพูดคุยกับทางคุณสมชายบ้าง
ไม่เคยเลยนะไม่เคยโทรไม่เคยหาเลย
ครับ
แต่ว่าท่านชวนเราตั้งไว้บนนี้นะ นะถือว่าเป็นที่สักการะบูชา
ครับ
นะผมไม่เคยแตะต้องเลยแม้แต่นิดเดียวท่านชวนเนี่ย
ครับ
นะแต่ว่าวันนี้การเมืองมันเปลี่ยน นะการเมืองนี่จะ เอาแต่พูดดีแต่พูด ดีแต่พูดมันไม่ได้แล้วบ้านเมืองมันเปลี่ยน นานๆมาเนี่ยคนมันสรุปบทเรียนได้ว่าเอ้าสุดท้ายดีแต่พูด และพูดพูดดีไม่ว่ายังคนด่าคนอื่นอีก
ครับ
อย่างนี้คนก็ก็ก็ เริ่มเบื่อ นะฮะเริ่มหาที่ใหม่อันนี้คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ครับ
คือทุกคนจะต้องยอมรับ นะ
ครับ
นี่เหมือนสโลแกนของมือใจว่าพูดแล้วต้องทำ ทำให้คนเห็นว่านี่อะไรมั่งที่เขาทำ นะ
อันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่ของภูมิใจไทย
คนก็ชัดเจนนะ ออกพูดอย่างเดียวไม่ได้แล้วพูดอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
ครับครับ มีมีประเด็นสุดท้ายในส่วนของสสเขตสี่การตั้งปองเนี่ย
ฮะ
เหตุผลที่ว่าไม่ได้มาร่วมกับภูมิใจไทยนี่ พอจะชี้แจงอะไรได้บ้างไหม
ผมผม ผมเป็นคน ตัดสินใจนะว่าใครควรจะลงเพราะผมอยู่พื้นที่ ผมไม่เคยไปกรุงเทพมาห้าหกปีนะ ผมอยู่แต่พื้นที่ผมจะรู้ว่าคนก็ต้องการอะไร นะคนก็ต้องการอะไรวันนี้เลยตัดสินใจเอาสจล้าน ไม่ได้มี ประเด็นว่าเป็นสถานะเป็นหลานท่านพิพัฒน์ไม่ใช่ นะเขาท่านพิพัฒน์บอกว่าอยู่ที่ผมเป็นคนเลือกตัดสินใจว่าจะเห็นควรเอาใครที่เหมาะสมเพราะเรารู้ดีที่สุด เขาจะรู้ดีกว่าเราไม่ได้
ใช่ครับ
พื้นที่เราสุดท้ายผมเห็นว่า สจล้านน่าดีกว่าเพราะการเลือกตั้งเที่ยวที่แล้วเขาก็ไม่มีคนแข่งไม่มีคู่แข่ง
ครับ
ตอนนั้นก็ได้ฟรีๆก็ลงสจไปสองครั้ง
ครับ
ครั้งแรกชนะขาดครั้งที่สองไม่มีคู่แข่ง แล้วก็หน่วยก้านสจทั้งหมดในพื้นที่เขาก็เชียร์สจล้าน ผมเลยบอกว่าเที่ยวนี้ต้องขอเปลี่ยน เพื่อความเหมาะสมทั้งหมด นะและเพื่อความสบายใจของเครือข่ายผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นที่เขาเรียกร้องมา เลยต้องเปลี่ยนตัวครับ
ครับทีนี้คุณสมชายอยากจะบอกอะไรถึง แฟนๆหรือคนที่เคยเป็นสมาชิกประชาธิปัตย์และก็เคยสนับสนุน คุณสมชายทั้งสองเขตยังไงบ้าง
นะก็ตามกันมา เมื่อผมเปลี่ยนสีย้ายพรรคย้ายขั้วแล้วก็พวกเราก็คิดว่าคงเหมือนเดิม
ครับ
หลายคนผมไม่ถามว่าแล้วแต่โกโน่ไปไหน พวกเราไปนั่นแหละ
ครับ
ตามกันไปหมดเพราะมีอะไรก็พึ่งพาอาศัยดูแลกัน
ครับ
สมญานามว่าบ้านใหญ่ไม่ใช่ได้มาง่ายนะ มันต้องดูแลเขาอะ เป็นหลายสิบปี
ครับ
งานศพงานการนี่งัวถึงหมูถึงส่งกันไปดูแลก่อน
ครับ
ตัวเองได้ไปหรือเปล่ามีภาระหรือเปล่าต้องส่งไปดูแลก่อน เพราะความผูกพันของเราผมนี่ท้องถิ่นนะมันผูกพันกันมาก
ครับ
แยกไม่ออกล่าสุดพี่ชายเป็นนายกอบจ ได้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นคะแนน
ครับ
ขณะที่คู่แข่งได้สองหมื่นแค่นั้น นี่มันมันสะท้อนเห็นว่าเราผูกพันพื้นที่ดูแลเขาตลอด ดูแลตลอดมันเลยมีความผูกพันเชื่อมโยงกันมาตลอดครับ
โอเค